จ้าก็สิยากอีกขี่ซาเล้งพากันไปฮะสิยากลำบากนำหนทางนี่แหล้ว
โดยโดย โดยทางเบิ่งมันแดดก่อนก็ได้ยินข่าวแล้วก็ดีใจแล้ว
อืม โดย <laughs>
ได้ยินข่าวเพิ่นสิเอาไปเป็นไปปัวเพิ่นสิช่วยเหลือ
ก็เฮาก็ดีใจอยู่ได้อทางอันแม่ป้าเพิ่นกินข้าวกินน้ำเก่งอยู่ก็ได้หั้นนะเพราะว่าสิมีเหือมีแฮงไวหั้นนะสิดีขึ้นไวได้อืม
โดย สาธุว่าพวกชุมเจ้าเข้ามานี่พวกลูกเข้ามานี่ให้กำลังใจคนโซ
โอ้
แล้วก็แบบว่ามีความหวังเนาะได้ยินข่าวไปนี่ก็แบบจิตใจก็ ม่วนชื่นไป
โอ
มีแฮ
้ย
แต่กี้
งมีกำลังใจอยากสู้ต่อเนาะ
โดยแต่กี้มันอยู่ในความมัวมองป่าว่าวอยู่ในความมัวมองคิดบอกเนาะว่าเขาคิดทางใดก็บ่พอ
แม่
อืมแบบ
เดี๋ยวนี้แบบว่าเขามีความหวัง
อืม
ข้าวกินกัน
เขากินก็มี
ได้มาแล้ว
โดย
แถม ตกลงมาแล้วพี่น้อง
สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุขุสุคน บัดสุหม่องสุบอนพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่แหละสมชื่อ
มื้อนี้ก็มา อัปเดตหรือว่ามาหาป้าวอนอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าว สิเรื่องไปหาแพทย์หาหมอหั้นแหละสิแจ้งเพิ่นไว้นัดเป็นมื้ออื่นซะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ยังมีฝนอยู่เลยพี่น้องเอ้ยฝนฝอยๆอยู่มื้อนี้กันนี่ฝนมายิบมาย่อยหั้นนะฝนฝอยๆ เนาะพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่ามันแดดมันหยังแล้วเราจั่งพากันไปพี่น้องเนาะ ไปกวดไปหยังเราก็ถือว่ากินข้าวกินน้ำดีอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ว่าเรากินข้าวดีอยู่ หรือว่ากินเก่งอยู่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็ เจริญอาหารอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะไป ซื้อปิ้งไก่มาให้เพิ่นมื้อนี้พี่น้องเนาะ มาฝากเพิ่นให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำเพราะว่ากินแต่แจ่วกับปูลายกับบ่นั่นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องเนาะเฮือนซานบ้านช่องของเราก็ได้ ทางเอื้อยจูดี้เพิ่นนั่นล่ะให้ซื้อกับข้าวมาให้ ทางแม่ป้าเพิ่นพี่น้องเนาะเพราะว่า เรากินแต่กระปูอิหยังก็คือสิบ่มีวิตามินหั้นนะ ให้กินปลากินไก่กินซี้นกินหยังไปนำแหน่แต่ละมื้อหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ปล่อยๆเลย ตก
ได้ยินว่าได้ไปกวดทางห้องหมอแล้วก็ดีใจ
โอ้ อึ๊บ เอ้าเบาลิ
มีกำลังใจ
สบายดี
สำบายด
หน่อยไอ้กำไพเรา
ี
สู้ต่อพี่น้องเลย
นะ
ฮะ
สัมภาษณ์
มื้อนี้
โอ้ให้บอกคำไพ่สัมภาษณ์สบายดีสบายดี
โดยสบายดีพ่อแพทย์
ให้เราสัมภาษณ์โลด
พ่อแพทย์ได้ยังอันนี้
โดย ได้ปิ้งไก่นะ
ปีกไก่เซโน
แล้วกินได้บ่ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ กินได้บ่ปะเด้อปะเด้อ โดย
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ
โด ย
ไก่บักใหญ่ มื้อนี้ให้พ่อน้องแพทย์ถามพี่น้อง
อึ๊บ
ได้ยัง
เพิ่นได้ไปจากมา
ไปกินมอมา
หน้าตาสดใสขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะทางป้า
ใจ
โอ้ยดีมกดีใจนำแล้วอันนี้
โดยโดย
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
โดยกินข้าวกับปลานิลบ้าน
กับหุงข้าวเจ้าเนาะ
โดย
โอ้ ผู้ใด
คนไปหาตึกเบ็ด
คนหาปลา
แม่น
ดีมกดีใจนำ
ปลา
เนาะพี่น้องเอ้ย
ดีอกดีใจแล้วผู้ใหญ่ใจดีมาสอน
มา <laughs> มีแต่ว่ามื้ออื่นพังเบิ่งมันแดดเนาะป้าเนาะ
ฟังเบิ่งมันแดดก็ยัน
จั่งว่า
มันตกแล้วมันเปียกบ่ได้ลูกเอ้ย
นั่นแหล้วยังว่านะ
<laughs> ฟังเบิ่งมันแดด
แต่เจ้าก็สิยากอีกขี่ซาเล้งพากันไปฮะ
มัน โดยโดย
โดย
สิยากลำบากนำหนทางนี่แหล้ว
โดยฟังเบิ่งมันแดดก่อนก็ได้ยินข่าวแล้วก็ดีใจแล้ว
อืม โดย <laughs>
ได้ยินข่าวเพิ่นสิเอาไปปิ่นไปปัวเพิ่นสิช่วยเหลือ
ก็เราก็ดีใจอยู่เด้อทางอันแม่ป้าเพิ่นกินข้าวกินน้ำเก่งอยู่ก็ได้หั้นนะเพราะว่าสิมีเหือมีแรงไวหั้นนะสิดีขึ้นไวเดะ
โดย โดย โดย
พยายามกินเรื่อยๆหั้นแหละเนาะป้าเนาะ
กินดูอยู่คืนมันมีของกินกินดู
อืมปกติแต่เก่านี่มันบ่มีแนวกินเนาะ กินแต่แจ่วกับปูแล้วมัน
ว่า เจ้ากระปู
<laughs>
แจ่วปลาคอน้อย
โอ
ที่เสีย้ร้านไปหาปลาคอน้อยพวกคนญาติว่าทำ
กระบองเขียด
อันนี้เราก็เล่นเนาะ สับปูมือปูตีนนี่ก็เอามาแจวให้กิน
อืม กินเนาะ
กิน
โอ้ อือๆ
ให้ผมมีเงินซื้อ
<laughs>
หมดปัญญาเลย
กินแจ่วปูแจ่วปลา อืม
กินอย่างเดียวบ้านนอกบ้านนาเนาะ
โดย
นอกบ้านนาหากินตามถูกตามยากกันแหละมื้อได้มีก็ได้กินสิมื้อได้บ่มีก็บ่ได้กิน
แม่นคือ
เราคืนนี่กินดุแน่
ลูกกินข้าวแต่ดึกๆแต่3 โมง 4 โมง
โอ
กั้บปลา
เพิ่นอยากข้าวอยู่เนาะ
<laughs> โดย โดยกินข้าวกับปลานิล
อืม
ผัวอยากกินน้ำคอยเจ้าอยากกินน้ำคอยแล้วคนให้จะไปกิน
เออ
เราบอกว่ากิน
<laughs> ผู้
เราบอกมันจะโต
ไผ
ผัวเพิ่นนั่นแหละ
โอ้ กินนำกันโลดแหล้วจั่งมีเหือมีแรงเนาะผู้อยู่นำกันก็ได้
เมื่อไรยันเรากินลายันหมด
โอ้โฮย้านผัวกินหลายว่าซั้นย้านหมด <laughs>
ก็เลยให้เมียกินคนเดียว
แล้วเราว่ากินแต่เจ้าเหรอ
โดย
กินวันนี้ตอนนั้น ลุกแจ้งอีก ให้เราอุ่นข้าวให้อีกกินอีก
กินข้าวดุ กินข้าวดุอยู่
โดย
ถ้ามีของกินกินดู
อืมเนาะดีมกดีใจนำแล้วซะกินข้าวกินน้ำเก่งอยู่กินดูอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย สิดีสิหายเซาไวอยู่ดอก
เพราะว่าเขาน้อยก็ดีใจแน่
โดยคือว่า ได้ยินข่าวนี่แหละเพิ่นก็ดีใจ
อืม
คือว่าชื่นว่าบ้านแน่
ทันได้ไปเด้ซะนี่ทันได้ไปก็ยังดี
โดย
บ่ทันได้ไปก็ทำ
ขึ้นแล้ว
โดย
ไปเลย
ส่ำไปแล้วโอ
ทำไปแล้ว
ยัง้มีความหวัง
<laughs>
มีความหวัง
โอ้ยแฮ่งสิดีใจพี่น้องเนาะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นก็ได้
ที่จริงหมดความหวังแล้ว
โดยโดย
ที่จริงหมดความหวังแล้วว่า
สาธุแล้วเพิ่นเบิ่งเพิ่นแย่งกับบุญคำนำชูเพิ่น
มีแต่ผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยว่าสาธุ
ยกสะเก้าเท่าเสียวหัว
ทั้งว่า
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพเข้มแข็ง ทางนี้ก็ดีใจ
โดย
เอื้อยที่ได้ไปปิ่นไปปัวแล้วก็ดีใจหลายๆดีจนบ่ให้เว้า
<laughs>
สาธุ
ดีจนขน้อยว่า ผู้ใหญ่ใจดีมาซอยดีจนว่าตายคือตายเกิดใหม่
โอ้ซ้ำตายเกิดใหม่
แต่บ่ได้ชะนี่ได้ยินข่าวก็ <laughs> ยังดีใจแล้ว
เกิด ได้ยินข่าวยังดีใจจนนอนบ่อยากหลับ
หาสิได้ยินข่าวซื่อๆเด้ทันได้ไปซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย
โดย บ่ทันได้ไปก็ได้ยินข่าวก็ดีใจแล้วความ
ไป
สิเซาก่อนได้นี่พู้น
หวัง โดย
นั่นว่าสาธุผู้ใหญ่ใจดีมาซอยก็ขอให้เพิ่นนั่งเพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงจังว่าสาธุ
เออ
ให้บุญค้ำนำชูเพิ่นสาธุ
โดย โดยเนาะ ดีมกดีใจนำเราก็ได้
ดีใจ
อันนั้นได้ไปเห็นสิว่าจักยาเกาเลือดด้วยจะลุกย่างแต่บ่เนาะ
<laughs> จักว่าสิลุกย่างแล้วบ่จักเนาะ
เออ
จักแต่
แต่ว่าสิลุกย่างโอ
ว่าดีใจ ดี้ใจ
บ่เพราะว่าเราเข้ามามื้อทำอิฐนี่เห็นเรานอน
แม่น
ปากก็บ่ค่อยลั่งเดะ
แม่นแม่น
แม่น
เว้า พอวิดปากหน่อยหนึ่งนี่แหละบ่
เมื่อยได้นะ
อันนี้
มีเสียง
น้อยเมื่อยได้นะ
สาธุว่าพวกชุมเจ้าเข้ามานี่พวกลูกเข้ามานี่ให้กำลังใจคนโซ
อืม อ๋อ
แล้วก็แบบว่ามีความหวังเนาะได้ยินข่าวไปนี่ก็แบบจิตใจก็ ม่วนชื่นไป
ม่วน
โอ
มีแฮ้
แต่กี้
ย
งมีกำลังใจอยากสู้ต่อเนาะ
โดยแต่กี้มันอยู่ในความมัวมองป้าเว้าอยู่ในความมัวมองคิดบอกเนาะว่าเขาคือทางใดก็บ่พอ
แม่
อืมแบบ
เดี๋ยวนี้แบบว่าเฮามีความหวัง
อืม
ข้าวกินกัน
เขากินก็มี
ได้มาแล้วแถมยังได้ยินข่าวดีเข้ามาในนี่อีก
โดย เพิ่นช่อยเพิ่นชูก็สาธุก็แบบแฮ่งดีใจขึ้นตื้ม
แม่น คือเฮามามื้อแรกนั่นแหละเนาะพ่อน้องแพทย์บ่ได้ยินว่าเสียงปากทางแม่ป้าวอนนะ
โดย
โดย
แม่นมามื้อนี้เป็นไดบ่คำไผ
มามื้อนี้กับเฮามามื้อมวนมื้อก่อนนั่น เรา ย่อมือสบายดีแล้วก็เว้าได้ เว้าดังขึ้น
แม่นถือว่าดีขึ้นหลายพี่น้องเนาะ
แม่นเราก็อยากปากนำทางทีมงาน
จะก็อยากว่าน้ำอยู่ตอนน่ะเมื่อย
เมื่อยเนาะแม่ป้าเออ
เมื่อย กำลังใจมีแต่น้องกลัวแล้วก็บ่ได้เว้าหยังไงแล้วเว้าบ่เป็น
เออมื้อนี้เพิ่นไปทางใดซะผู้ผัวน่ะ
เด้
ไสเออพู้นบ่นั่งอยู่พู้น
เราบ่ได้สนดอก
แล้วเว้าบ่เป็นใด
อื
เรา
แล้วเว้าบ่อยาก
ม
โดย
เป็น
เราบ่อยากเข้ากล้องเนาะ
โดยเว้าบ่อยากเป็น
เรา เราอายส่ำใดนี่อย่าไปอย่ามา
ก็บ่อายดอกแบบถามในนั้นในนี่แล้วก็เว้าก็บ่อยากเป็นแบบไปทางใดคือกันได้มีแต่เอาน้องนี่แหละ
<laughs> โอ
นำหน้า
้
ไปเป่าไปพ่นคือกันมีแต่เอาน้องนี่แหละนำหน้า
มีแต่น้อง มีแต่บอลเลยว่ะ เขามึงบ่กินข้าวมึงตายแล้ว
<laughs>
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่ยแม่นเพิ่น
กินได้บัดนี้เด้อ ถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเจ้ากินข้าวดู๋เพิ่นแฮ่งดีใจแล้ว
สาธุกิน
เรื่องกับข้าวกับน้ำเพิ่นแฮ่งสิอั่นซื้อให้กินแหละ
โดย
ถ้าว่ากินข้าวเก่งกินข้าวดุอยู่
กินดูอยู่ข้าว
เพิ่นแฮ่งดีใจเห็นเจ้าดีขึ้นเรื่อยๆ
ตอนนั้นอุกแล้วนอนโชว์อยู่ แต่ว่าก็บ่มีข้าวมาเนี่ย บ่มีอะไรเลยเอาเขามาใช้เขานอนโชว์อยู่เจ๊เขาก็นอนอยู่บนเตาเสือก็น้องตักมาให้คนนั้นตักมาให้คนนี้ตักมาให้เขาก็โอ้ยชีวิต
อืม
บัดยามบ่มีคันยามบ่ได้เจ็บได้โซยามบ่มีเพราะว่าได้ไปหากู้หายืมลูกเอ้ย
อืม
เงินก็เคยกู้เคยยืม
โอ
คันยามบ่กู้บ่ยืมหมู่ก็มันก็เฮาก็ผัดอยาก
้ โดย หาบ่ทันเนาะ
ก็จำเป็นหาบ่ถูกบ่ทัน
อืมๆๆ
ต้องได้เป็นหนี้ เว้าง่ายๆใช่ไป
โอ้
ไปแล้วก็หากู้หายืมพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำ
ให้กำไพ่ถามนะกว่าเรามาตำลังนะพ่อแพทย์ ไอ้กำไพ่ถามเนี่ยเรา
จบแล้ว
ก็ถามแล้ว
ถามแล้ว
แม่นเรา
อ่า
อาการของป้าวอนเราก็ดีขึ้นหลายจาก
โอ้ยินดีนะยินดีนะ
แต่ก่อนนะ ตอนทำมามื้อแรกนี่เราเงียบ
ยั นคลิปเสียงบ่คลิปบ่มีเสียงไอ้กำไพ่ข่อยเหงา
เพราะว่าตอนนี้ก็
อ่า
ดีใจพี่น้องเลยเพราะว่า
บอกว่าทั่ว
ทางป้าวอนนี่มีกำลังใจขึ้นมาหลายกว่าแต่ก่อน
โอ้น่ารักนะน่าชื่นตาบาน
โดยโดย
แม่น
ได้เดี๋ยวนี้
ว่าพวกเจ้ามานี่แบบพวกลูกมานี่แบบให้กำลังใจคนเจ็บคน
แม่น
ให้กำลังใจคิดว่าได้ไปห้องหมอแล้วนะซุมื้อนี้
โซ เลยก็ แบบว่า ดีไป หลายเติบ
เอ
แบบมีความหวังดีไปหลายเติบ
อ
แม่นแล้ว
ถือว่า
ทันได้กินหืดกินยาได้นี่น่ะทันได้ไปหาหมอซ้ำดีไปหลายเติบแล้ว
โดย โดย โดย
แม่น คำเป็นใบไม้ก็กำลังเริ่มโป่งเขียวงาม
อ
โดยโดย
ขึ้นมาหลายเติบพี่
า
โดย
เกี่ยว
น้องเอ้ย
โดยโดย
กับข้าวกระดูกบุก บุกหนึ่งมามีผู้ใหญ่ใจดีจะเอาไปปัวสองมาให้มีข้าวกินมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้
โอ้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงอยู่เนาะเพิ่นก็
เท่านั้นแหละผู้ใหญ่เพิ่นใจดี
โดย
อยากให้เจ้าดีเซาหั้นแหละป้าเอ้ย
วันนี้แล้ว
พยายามสู้ๆ เจ้าก็ได้เนาะ
วันนี้หัวหน้าผัดว่าให้สู้สู้สู้ไปว่า
อา
กำลังใจอยู่บนนี้สามไปโรงหมอสามไปเกิดไหมลูกเอ้ย
กินข้าวกินน้ำแนวเราสิแข็งแรงไปมื้อหน้า
ยัง40กว่านาทียังได้
เอาช่องมาวันนี้
300อยู่เด่น
ดีใจว่าก็กูลูกได้ไปเป็นกูขายเครื่องแท้ว่ะ พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำขึ้นในนั้น
อื
แต่ดีใจในนั้น
ม จะดีเซามาก็สิกลับมาขายเครื่องอีก พอได้นั่นบ่
โดย
ว่าเดี๋ยวว่า
พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำ
วันนี้นะ
พอได้ซื้อข้าวโลกของกินว่าจังจ้ะ
อืมเพราะว่ามีซาเล้งนี่เด้เนาะ
โดย
เพราะว่าในหมู่บ้านนี่ก็ร้านค้าก็พู้นเนาะไกลเนาะ
โดย
สองร้าน ในบ้าน
ไปไก่เองนะ
เดี๋ยวจะได้บาบอสมื้อนี้คือผมมาถามป้าวอนเนี่ยบาบอส
อ้าวมันสิสนกันเนาะคนหนึ่งถามแล้วก็ถามแล้วล่ะ
ให้บาบอสถาม ก่อนพี่น้องเพราะว่า
เออ
สิได้ยินแต่เสียงพ่อน้องแพทย์กับเสียงบ่าวคำไพ
ดีมกดีใจนำป้า
แม่น
เนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ดีขึ้นหลายหลายมีแต่ว่า
โดย
มันแดดมื้อใดแดดแล้วก็จั่งสิพากันไปเนาะป้าเนาะ
โดยมื้อใดมันแดดๆก่อนที่ว่างแดดๆแน่เลย
ไปกันจักคนน่ะทางป้านี่สามบ่
สามคน
สาม
สามเนาะมีป้าแต๋วแล้วก็ทางป้าวอนแล้วก็ผัวป้าวอนเนาะพ่อ
โดย โดย
โดย
ลุงเพิ่น
โดย
พากันไป
เป็นได้สอาการประมาณกะ
ก็ใกล้ไป แล้ว
ชุมเจ้าเบิ่งเจ้าก็ว่าใครบ่
แม่นเห็นหน้า
มาแต่ก่อนเนี่ยแบบใดแล้ว <laughs> มาช่วงนี้ก็แบบหนึ่งอีกได้ป้าก็มีความแบบยิ้มแย้มไปดีใจป้าก็บ่อุกบันไดได้
แบบมีความหวังว่าผู้ใหญ่ใจดีมาสอนสื่อผู้ใหญ่ใจดีมาสอนมีความหวัง
แบตคอยพวกเขานี่
อืมโดย
อันนี้บ่ทันได้ไปเยี่ยมหมอ
ก็บ่ว่าปานนั้นดอกแหมเอ้ย
เอาก็ใครเนี่ยได้บ่หมดเจ้าก็ว่าเบิ่ง
ไข้ขึ้นหลายเราเบิ่งก็
ใครขึ้นหลายใด
มื้อเรามาทะบิดน่ะนะเรานอนอยู่เว้าก็บ่ได้ยินเสียงล่ะ
โดยโดย
โอ้ย
มามื้อนี้เรายัง
แม่น
เว้านำเราเสียงดัง
แม่น
เมื่อยค่อยแล้วนะ
อืม
ดีขึ้นหลายแล้วเนาะ
โดย
โอ้ดีแต่ว่า
พยายาม กินข้าวกินน้ำเนาะ
ลูกเองยังบ่ได้บ่
โจมลุกก็นั่งได้
ลูกเองยังไม่ได้จูง
อืม
นั่งได้แต่ว่ากินข้าวอยู่
นั่งเฮิงก็บ่ได้มันจะวินนะ
แต่ว่าหน้าสดชื่น
วินหัว
แม่
หลายแต่ก่อน
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้แหละเพิ่นแบบได้ยินข่าวว่าพวกลูกนี่พวกผู้ใหญ่ใจดีนี่
เวลาเขา
เพิ่นสิซอยสิสู้สิเบิ่งสิแยงแล้วก็เพิ่นก็มีกำลังใจแต่กี้ท้
อืมโดยโดย
อแบบคิดบอกเนาะว่าเขาบ่มีไผสิมาเบิ่งมาแยง บ่มีหยัง
อ๋อ
บัดเดี๋ยวนี้แล้วก็ เว้ากันกับเอื้อยก็ดีใจขึ้นมาแล้วความหวังแล้วก็เพิ่นให้ความหวังแล้วก็ดีใจลูกเอ้ย
เออเป็นไปเนาะ
เห็นว่าเอาลงมือถือ
อืม
นี่แหละป้าว่าคันได้ไปโรงหมอซักยาเขาจะว่าฉันสิลุกยาก
แม่นแหล้ว <laughs> เราอันมีกำลังใจเนาะ
มีกำลังใจ
โดยโดย
กำลังใจ
อื
ตะกี้คิดบอกนอกบ่เขาเด้มันก็อุกนอกเขาสิกิน
ม
แม่นๆๆ
ก็บ่มีอิหยังก็บ่มีแล้วคือแฮงโซมลงโซมลง
คิดหลายเนาะสมพีสม
โดยโดย
สายสาก
พันแล้วโอ้
โดย
อืมลองขอยืมมาลองนี่ขอลูกแพทย์สายสากเจ้านะ
เข้าไป อยู่บ่รถนะ เบิ่งดูของเจ้า
อยู่บ่รถอยู่บ่รถ
อืม
บ่ได้เอามาออกมา
พอดีละรอเพิ่นแปลงทางแปลงหยังแล้วทางสะดวกสบายเนาะ
โดยโดยมันแดดๆก่อน
พากันไปบัดนี้
มันแดดก่อนได้ป่ะเอ้ยแนวใดก็มัน ฝนตกหำหัวเนาะ
แม่นฝนตก
แม่น
ได้
เป็น
เว้า
ก็
น้ำสายเนาะ
ความซื่อรถฝนตกหำหัวแห้งขี้โซ่ก่อนเก่า
โดย
หนาวจังหนาวบ่แฮงเนาะ
อันนี้เขาอดเอาอากาศบรรยากาศเป็นตาเป็นใจเฮาไปกับบ่สาย สั่นซะ
โอ้ลูกแพทย์เฮ็ดไกลเนาะ
โดย สิซื้อให้ใหม่ติ
ปาวอนเคยกินบ่ต้มเอียน เคยกินบ่ต้มเอียน
เคยอยู่
แซ่บบ่
อืม
พอแพทย์ซื้อเอียนมาให้เราต้มเด้อบัดนี้
แซ่บบ่เอียน
ยอดชิ้นมันปลาเอ้ย
อืม
ยอดชิ้นมันหมา ยอดปลามันเอียน
แม่นบ่
อันนี้
โอ้
ยอดชิ้นแม่นเอียน
ย
ชิ้นลายได้เอียน
บ่มีกระดูกข้างเนาะ
เออ
แต่ว่ามันจะคาวๆนะ ไผบ่มักเนาะ
เออ พอแฝดก็บ่มักกินได้
ป้าบ่มัก
เป่าคำไผเรา
เนาะเราก็บ่ได้กินได้
เป่าคำไผเราก็กินดิบแล้วได้
เออ
บ่เคยกินจักเทื่อได้
เอียนค่อย บ่
แต่ปลาก็ยังบ่ได้กินดิบ
ค่อยบ่กินป่าคันมีอะไรเอียนนี่ข้อยปิ้งกิน้
โอ
ขากอยู่ได้เนาะ
ซี้นหลายเนาะก็ได้ยินว่านะ
คัก กว่าลิ้น Facebook อีก
<laughs>
กินปลาอันบ่
อืม
ดีใจนำเด้อป้าวอนเด้อ
เอียน
โอ้
โอ้ย
เจ้า อย่า น้อยใจว่าสิบ่ดีดีดีแนวใดก็ดี
ด
สีาธุ
แม่น เช้าลุกมาย่าง
ดีใจแล้ว
ไปหาเกี่ยวข้าวรับจ้างก็ยังได้
แม่นมี
ก็จ้างจังได๋ยังเกี่ยวเขาเนาะ
ดีใจแล้วคือว่าผู้ใหญ่ใจดีมาสุดมาสอนเราดีใจแล้ว
เออ
มาถอดมาลูกชายของโอนะสิร้องนี่พอลูกแพทย์
ลองไปจังนะ
ลองก็เข้าแล้ว
สิร้อง สิร้องถอดมาถอด
บ่ลองก็ได้เข้าอยู่
บ่รีบถอดมา
ลองให้เพียงอันนะ สิหาลองให้เพียง
ลองเบิ่งเถื่อเป็นน้ำก้อนสาบ
30,000
30,000เพิ่นอยากลองของหมู่
อ่า
ซื้ออยู่ไสนะ
ถือแท้เนาะ
ซื้ออยู่ห้านแล้ว
เออ
ห้านเวียดห้านหยังนั่นแหละ อีหลี
ดีมกดีใจพี่น้องเอ้ยพู้นได้ยินข่าวดีซื่อๆกินข้าวกินน้ำก็ยังหน้าตาป้าเพิ่นก็ชื่นขึ้นหลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อาการดีขึ้นหลาย
โดย
อ้าย
คันว่าได้เข้า
อ่ะเปลี่ยนกันเลยของตัวเองง่ายกว่าได้
สลอกสะโลมได้สักยานี่โอ้ยสิบ่ลุกมา
แล้วช่างไปสั่งเนาะของเพิ่นน่ะ
เอาพอแพทย์
ผ่อนนะ
เอามาได้ไหม
ให้พี่
โดยโดยแม่นแหละ
ไปสั่ง
ขนาดนักว่าคนงานมาทำคลังตีนโยกคิดอย่างไร
อย่าพาว
โอ้ ตีนยังบ่ทันโยกบ่ป้า
ยัง
ยังเบ่งอยู่
เว้น
ก็บ่โยบปานใดบ่คือวางหันวางหันมันเบ่งอหลีหั่นเด
อ๋อ อื้อๆๆ
เด้
กับ
โอ
บอกเนี่
ๆ
้
ยไปกับเอ็นนอน
พู้พี่น้อง
กะบ่อันว่าเบ่งปานใด
กับเด็ก
เข่งแล้วเจ้าบ่ได้ย่างโดน
เด้
ตลอดเด้ป้าอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้าหากไปยามันก็แบบนั้นมันก็สิโยบลงแล้วก็เฮา
ไปโย
แม่น
นี่ก็ซื้อแนวมันนวดเอา
ชักยาคลายเส้นแล้ว
โดยโดย
เพิ่นซักให้
เพิ่นไปเพิ่นหั้นสิ
เส้นเจ้า
เพราะว่า
ซักดอก
เข่ง
เฮานอนดนน่ะเนาะ
ขนาดท่านหมอแล้วยังย่างได้เนาะ
แม่น
แต่ฟ้าปวดอย่างไรไปเป็น
ป้าแต๋วบ่จักเลยท่านหมอ
สายสากคอยพีแล้วฟอลูกแพทย์
ถ้าไปนี่ก็บ่ไกลดอกเนาะป้าเนาะขึ้นไปนี่เนาะ
โดย บ่ไกลปานใดดอก
อืม มีแต่เราสิมาแต่เช้าซะมื้อหน้า มาแล้วก็พากันไป
อ่า
ไปก็ไปอันป้าว่า ไปคลินิกก่อนไปให้เพิ่นกวดเบิ่งแล้วเพิ่นว่าแนวใดแล้วก็ คันแนวเพิ่นว่าแนวนั้นแนวนี้แล้วก็จังอิงตามความเพิ่นว่าจะผิดจะถืออันนี้
โดยโดย
คันแนวผิดแล้วก็ขออนุญาตบัดคำว่าคะแนนถือก็ให้เอาซะแนวคิดว่าไปคลินิกก่อนไปให้เพิ่นกวด กวดแล้วเพิ่นนักสิแนะนำดอกเนาะ
โอ้ โดย
ป้าเว้า
โดยโดย ไปบ่อนที่ป้าเคยไปแต่เก่าบ่อนเพิ่นว่านั่นหั้นล่ะ
โดยไปหากเพิ่นสิแนะนำดอกว่าเป็นอันนั้นเป็นอันนี้แต่เก่าผ่านมาเพิ่นบ่ทันหมอกวดนะ
ไปกองชี
อันก็ฮู้อยู่กรมศรีแต่ว่า คะแนนว่าตะกี้เฮาแพทย์ทหารเฮาเว้าว่าเจ้าหันขาดเลือด บัดนี้เราค่อย ซาค่อยว่าเอาเจ้าไปนี่ไปกรมศรีไปกรมศรีเพราะว่ามัน สุดดังในเมืองแขวงสะหวันนะเขตเฮากรมศรีถ้าว่าเป็นอันพยาธินั้นอันนี้ ถ้าเป็นนักเพิ่นก็อาจสิส่งเข้าโรงหมอเลย
มาเป็นกวดบังกรเนาะ
โดยเพิ่นบอกโลดเป็นพยาธินั้นอันนี้ นี่สิไปบ่โรงหมอ เพิ่นก็เขียนใบติดตามส่งเข้าโรงหมอเลย
อื
อัน
ม
บ่อนซักยาบ่อนนี้ค่ะ
เพิ่นก็เฮ็ดใบนำส่งให้ทาง
โดยโดยโดย
เด็กไป
โรงหมอเลย
โดยป้าก็เว้าบ่เป็นว่าในนั้น
โดย ห้องกวดพยาธิคลินิกดรกองศรีแม่นบ่
โดยอยู่แขวงสะหวันนะเขตเลยแม่นบ่อนใหญ่ มันชื่อเสียงเพิ่นก็โด่งดังแหน่ไปกับกงสีกงสีหั้นนะ
โดย
โดย
ป้าว่านี่นี่ค่ะ ตะกี้อันไปกวดหัน อยู่ทหารนั่นเพิ่นว่าขาดเลือดเจ้าใส่เลือดนี่เจ้าสิดีแต่เฮาก็บ่คัก เฮาไปบ่อนนี้ก่อนเพิ่นสิแนะนำแนวใด แต่ว่าขาดเลือดก็เฮาไปใส่เลือด
แม่นแล้ว
โดย
ป้าว่านี่นี่
เนาะ
โดยโดย
แม่นแม่น
ເຮົາຕ້ອງກວດເບິ່ງກ່ອນຫັ້ນນະ ຢາກຮູ້ ພະຍາດ ກ່ອນວ່າ ຂາດເລືອດແທ້ບໍ່
โดยโดย โดย โดยเฮาซักคือซักยามันจึงถึก
ແມ່ນ ກິນໄປໂລດ ສັກໄປໂລດ ບໍ່ກວດພະຍາດກໍ ຄືເກົ່າແຫຼະເນາະ.
อุ้ย
โดยโดย
โอ้ยเนาะ
ເປັນຫຍັງบ่บอส
แกล้งก็อยู่เรื่อย
เอาบาทนี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ເອົາ ສະຫຼຸບຄລິບເວົ້າເລີຍ
จังใดกะแล้วจังว่ากันเด้อเรื่องสิไปทางใดทางใดกะแล้วจังปรึกษากันอีกทีนึงอันนี้ก็บ่ทันได้ให้ข้อสรุปว่าสิไปบ่อนเก่าหรือว่าบ่อนใหม่
โด ย โดยโดย โดยโดย
เพราะว่า
อันนี้ไป
แม่น
ปรึกษาซื่อๆถามหมอลูกซื่อๆ
แม่นแล้ว จังว่าเพราะว่าเบาลี่อยากไปบ่อนที่ว่ามัน ครบจบในบ่อนเดียวว่าซั่นบ่ให้ต้องย้ายหันย้ายหนีหั้นนะให้เขากวดแล้วให้เขาวินิจฉัยมันอยากยุ่งยากถ้าบางเทื่อเขาก็บ่ได้ไปส่งเฮาเด้เขากวดแล้วเขาเฮ็ดใบนำส่งอยู่เขาบ่ได้ไปส่งเฮา
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງ ໄປເອງ ຕ້ອງໄປ ເອງຫັ້ນລະ
บางเทื่อไปโรงหมอนะมันเขาจะกวดคืนอีกเด้มันเสียเงิน2-3เทื่อได้บัดนี้ มัน บ่อนไผบ่อนมันได้พวกนี้เนาะ
ແມ່ນ
มันบ่แม่นอยู่ในเครือเดียวกัน
ก็ ในนี่ก็ได้ลูกเอ้ยแบบลูกเว้านี่ก็บ่มีบ่เป็นหยัง
โดย ถ้าสิไปโรงหมอทหารตามป้าเว้า
ໄປ ໂຮງໝໍເລີຍເນາະ
ก็ไป โรงหมอเลยเขาก็มีเครื่องมือทันสมัยเขากวดคือกัน
อันนี้มันบ่แม่นโรงหมอทหารได้ลูก มันก็สิบ่ซักซ้าซุมเจ้า อันแบบ
แม่น
ไปเพิ่นเข้าไปกวดแล้วสมมุติว่าเป็น เพิ่นว่าเพิ่นเอาเข้าไปกวดนี่บุดเดียวนี่เข้าไปกวดเจ้าฮู้เพิ่นจักพยาธิหยังพยาธิหยังถ้าเพิ่นว่า เอาเดี๋ยวนี้ ขาดเลือดเพิ่นก็แนะนำไปโรงหมอไปใส่เลือดถ้าว่าเป็นพยาธิอันนี้อันนี้เพิ่นก็วางยาให้โลดได้
ແມ່ນຢູ່ ໄປສົມມຸດວ່າໄປຮອດນີ້ເພິ່ນກໍຕ້ອງ
เอาป้าก็บ่จักอันนี้
ຊິຕວດຊິ ຫຍັງເບິ່ງອີກ
แม่น
โดย
ເດ້ປ້າເອີຍ ເພິ່ນກໍ ບໍ່ໃສ່ໃຫ້ໂລດໄດ໋.
โดยโดย แม่นแม่น
เขาจะไปแล่นเรื่องกันยากอีกนะ
โดยหากไปโรงหมอมันก็ต้องได้กวดอีกเนาะ
ແມ່ນ ເຮົາໄປ
แม่น
ก็แม่นแม่น
ແມ່ນ
มันคนละแขนงการเขาว่าซั่นซะ
อ่ะก็อิงตามหมดลูกก็บ่ว่าในใด
<laughs>
เฮาย้านตัวนั้นแล้วมันแฮ่งยาก แล้วเบิ่งเฮาสิสังเกตเบิ่งโรงหมอนานาชาติก่อนว่ามันสามารถเข้าไปได้บ่แต่นั้นนะ แล้ว เฮาสิเบิ่งเพราะว่าเฮาเคยพาเขาเจ้าไปฟอกไตอยู่หั้น
ใส่โรงหมออนาชาติอยู่บ่อนเดียว
นานาชาติ เขาก็แล่นตรงลงเส้นนี้เลยแหละเฮาเคยไปอยู่
บ่แม่นทางค่อยโพนสวรรค์โรงหมอตั้งใหม่ให้บ่โรงหมอเวียดบ่
เมื่อก่อนนะ จักเวียดจักแก้วเฮาเคยไปแล้ว
โรงหมอแขวงนะบ่
แม่นอยู่แขวง
บ่
โรงหมอเขา
กายโรงหมอแข็ง
ไปฮอดก่อนได้
ฮอดโรงหมอแข็งแล้วมันกลายมันขึ้นโพนสวรรค์แบบนี้
บ่มันคันลงทางนี้มันสิฮอดก่อนฮอดก่อนโรงหมอแขวง
โรงหมอ
ອ
เนาะ
โรงหมอนานาชาติก็คือกันกับโรงหมอแขวงสะหวันนะเขตนั่นแหละมันถ้าว่าเฮายับขึ้นมาพี่มันจะเป็น โรงหมอ ลาวเวียด
เออ
เลยขึ้นจากโรงหมอนานาชาติขึ้นมาหน่อยหนึง
แม่นแหละ แบบจะว่านี่แม่นแหละโรงหมออันน่ะ
เอ้าถือว่ามันถึง
มันหลายอย่างคนน้อง
พอสมควรแล้วได้นี่
ໂດຍ
แม่น
มีแต่ว่า
ເອົ້າ
รอปรึกษากันอีกทีเด้อป้าเด้อรอ
ແມ່ນ ປຶກສາກັນອີກ ກ່ອນ.
อันนี้เว่า
ได้
อันคันแนวป้าว่าพี่ก็ขออนุญาตบัดคำตากับหูเท่าถึงการมีตั้งแต่
ໂດຍ
อีหยังก็ตามให้หมดลูกแบบว่าเว้าได้ก็เว้านำหั่นแหละ
เด้อแล้วจังพัวพันกันอีก
โดย
โดย
ทีหนึงถ้าเฮาก็บ่ได้ฮู้จักดอกมัน
อันนี้คำแต่ว่าปรึกษานำพวกลูก
ໂດຍ
หาข้อมูลแล้วจังพากันไป
ถ้าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัย
ແມ່ນ
โอเคบัดนี้อยู่ดีมีแฮงเด้อป้าเด้อเบิดสอง
โด
สู้ๆจั่งใดก็ได้
ทานเลย
โดย
เนาะ
เนาะ
เศร้าไวๆเด้อป้า
มีหยัง ก็กินน้ำกันซื้อมาให้นี่ป้าแตวก็กินน้ำได้บ่แม่นได้ว่าสิไว้ให้
อ่า
โอ้ย
คนป่วยอย่างเดียวเนาะ
จังแซ่บเนาะ
แม่น
กินน้ำกัน
แนวมันแซ่บนะ
ปันกัน
จังแซ่บ
ดีบ่ดีว่าบอสพร้อมเราหิวแฮง
แม่นบ่บ่
บ่ได้
เอากินลาบงัวเนาะ
เออ
ข้อยสิเอากินเผลอ
โอ้
เอาโอเคบัดนี้อยู่ดีแฮง
สิกินลาบงัวบ่บ่บอส
เอาอยู่ดีมีแฮงเด้
ป้า
โดยอยู่ดีมีแฮงเศร้าไวๆเด้อป้า
อสำบายดีเด้อ
โชคดีเด้อ
เด้อ
โดย
ขอทุกเจ้าขอให้อยู่ดีมีแฮงคือก
สำบายดี
โดย
ัน ให้มี
โดย
ให้สุขกายสบายใจ
สุขภาพเข้มแข็งเด้ อ
ผู้รักให้แลนมาให้ผู้ใดให้
จ้า
สาธุ
แลนมาปันมาว่าท่านให้นำมาส่งสาธุ
โดย